แกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักชีลาวใส่ ผักกาด ผักกาดกระจ่อน โอ้ หลายอย่างค่ะหอมผักอีตูหอมหอม ใส่ผักอีเลิศ น้ำ แซ่บๆค่ะเฮ็ดกินเองง่ายๆนี่จ้ะ หอมห่วยๆค่ะ ร้อนๆร้อนๆกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวจ้า นี่กินกับข้าวเหนียว ทำกินเองจ้า ช่วงเย็นก็ มาเดินออกกำลังกาย ให้ได้เหงื่อหลังจาก ทำความสะอาดตัดต้นไม้หน้าบ้านให้ดีแล้วก็ เดินออกกำลังกายโอ้ มะนาวลูกนี้ เดิน กินข้าวอิ่มก็ เดินให้ย่อยซะหน่อย เดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน เคยเป็นกินแล้วนั่งกินแล้วนอน เป็นกรดไหลย้อนนี่โห โคตรทรมานเลยกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่เคยเป็นก็ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด กินแล้วนอนนี่เป็นบ่อเกิดของ โรคกรดไหลย้อน อาการก็คือจะปวดท้อง เหมือนเป็นโรคกระเพาะ แต่สุดท้าย ไม่ใช่ ทรมานมาก ถึงขั้น หายใจไม่ เหมือน หายใจไม่ทันเหมือนจะหมดลมหายใจเลย เคยเป็นถึงขั้นรุนแรง รุนแรง ถึงขนาดต้อง ไปโรงพยาบาล ฉีดยาแก้ปวดหมอก็ให้ยา ฉีดยาแก้ปวด แล้วก็ให้ ยามากิน แต่สุดท้ายก็ไม่หายเหมือนเดิม เพราะว่าต้นเหตุมาจาก การกินของเราเอง ต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุจากเกิดจากการกินแล้วก็นอน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ต้อง เดินสัก สิบนาทีสิบห้านาทีแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยนอน ประมาณนั้น คุณยายทำอะไรเนาะ เดินออกกำลังกาย ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เป้าหมายความสุขไม่เหมือนกัน แต่ สุขภาพดี ความสุขก็จะตามมา เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ที่ ให้เรามีความสุข สุขภาพดี สิ่งดีๆก็จะตามมา แต่ถ้าเมื่อไหร่สุขภาพไม่ดี ผลเสียตามมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ เอาที่ เรา ทำได้สุขภาพดีเอาความสุขเป็นที่ตั้ง เอาความสุขเป็นที่ตั้งดีที่สุด นี่ก็เดิน ออกกำลังกาย ในซอยหมู่บ้านเนี่ยค่ะ แถวหน้าบ้าน สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีค่ะ เดิน กลางวันอากาศร้อน เดินนิดหน่อย แต่เริ่มมีลมเย็นๆ ลม ลมมาละ เห็นใบไม้ไหวๆ เนี่ยค่ะ มีลม หลังจากกวาดบ้านทำงานบ้านนิด นิดๆหน่อยๆ แต่มันอบอ้าว ร้อนเหงื่อออก มาเดินเล่นหน้าบ้าน เปิดไฟหน้าบ้านให้สว่างไสว แต่ไม่เข้าใจทำไมบางบ้านเขาเงียบปิด มีคนอยู่นะ แต่ว่าปิดไฟเงียบ ปิดไฟมืด จริงตามหลักแล้วอะ เห็นเขาว่านะ หน้าบ้านต้องสว่างไสว โชคลาภเงินทองจะได้ไหลเข้าบ้าน แต่ถ้าไม่สว่างมืดเงียบ มันก็จะมืดเหมือน ก็จะเงียบ คือจริงๆแล้วอ่ะ เปิดไฟหน้าบ้านไว้อ่ะ ค่าไฟก็ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอก ก็เท่าเดิม เปิดไม่เปิดก็เท่าเดิม แต่ความสุขของเราคือ เราได้เปิดไฟหน้าบ้านสว่าง เช้ามาก็ปิดแค่นั้นเอง ลมเย็น เห็นใบไม้ไหวๆ อย่าลืมว่าสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ